จากรุ่นสู่รุ่น และเรามุ่งมั่นจะสร้างตำนานบทใหม่ โดยมีแฟนคลับ อาร์มี่ ยูไนเต็ด
เชิญพลโทสรรชัย อจลานนท์ ได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์หลายๆท่านคงอยากจะทราบว่า
หลายพอสมควร เพราะว่าลูกชายคนกลางก็จบจากสวนกุหลาบรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ของสวนกุหลาบอยู่ สองสาม ปี เพราะนั้นความผูกพันของสวนกุหลาบก็ก็มีอยู่เยอะอาร์มี่ยูไนเต็ดยิ่งไปกันใหญ่ ยิ่งเยอะเลยคราวนี้สวนกุหลาบอีกสี่ตัวก็สวนกุหลาบ นั้นผู้แทนของสโมสร ผู้บริหารของสโมสรฟุตบอลอาร์มี่ก็จะเป็นฝ่ายทีม โดยผมเองจะเป็นหัวหน้าคณะที่มาของการเลือกสวนกุหลาบก็ไม่ใช่ว่าเราจะ
ในเบื้องต้น
เลือก
จากท่านผอ.แล้วนะครับว่า ความผูกพันระหว่าง
อนาคตแน่นอนนะคะ แล้วก็โดย โดยเฉพาะน้องๆที่มาในวันนี้นิดนึงนะคะ
ครับเลยครับทุกอย่างนะครับแลกเปลี่ยนแล้วก็ลงบันทึกเสื้ออาร์มี่ฤดูกาลนี้สวยมาก
อ่าสวยสิคะสวยทุกฤดูกาลเด็ดแล้วก็โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยยังไงติดต่อมาได้เลยนะคะเกี่ยวกับกิจกรรมกีฬาค่ะ
ครับ สมัยก่อนผมก็ ผมก็เคยไปชมฟุตบอล